อุ้ยพี่น้อง <laughs> โอ้ สุดยอด
สูตรเหยื่อดักปูนาครับผมนี่ครับผม เป็นปลาสดนะครับเด้อปลาสดปลาอีหยังก็ได้ครับผมและก็ข้าวเหนียวครับผมคั่นใส่กันครับผมปลาสิสับเป็นชิ้นหรือว่าสับละเอียดก็ได้ครับผมอ่ามื้อนี้ผมใส่ปลานิ่นครับผมใส่ปลานิ่นเป็นเหยื่อล่อเนาะโอเคมาผสมครับ คนเข้ากันครับคั่นเข้าให้เข้ากันเลย บ่ต้องคั่นเข้าดีก็ได้ครับ อ่าโอเคครับผมเท่านี้ก็พอแล้วครับผม มาห่อครับอันนี้ อ่าโอเค ใส่ในรอบครับ อ่าโอเคครับผมเรียบร้อยครับผม รอบดักปูของเฮาครับผมมื้อนี้ สิไปดักทั้งหมดเจ็ดหลังครับผม ตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อฝนคือสิตกนี่ครับผมติดมอเตอร์เวย์กับเสียงดังพร้อม โอเคเอาไว้รุ่นกันมื้อเช้าเนาะตอนยามเนาะโอเคครับผมผมขอไปใส่กันครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยครับผม มื้อนี้ไปดักปูทั้งหมดเจ็ดหลังครับผม ตอน ดักบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับเด้อฝนคือสิตกแหละมืดครึ้มมาหมดแล้ว ติดมอเตอร์เวย์เสียงดังอีกต่างหากครับผมเอาไว้รุ่นกันมื้อเช้าเนาะว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ผมไปดักกันเด้อ มายามปูครับผมยามรอบดักปู ไปลุยครับผมสิหมานบ่หมาน
สามตัว โอ้โห โอ้เต็มเต็ม ยอด อุ้ยพี่น้อง โอ้ สุดยอด
โอ้ยผลงานดักปูนามือนี้ครับผมสุดยอดครับผม ดักทั้งหมดเจ็ดหลังครับผม มีหลังทุดท้ายครับผมบ่ติดจักโตเลยมันหลังเก่าครับผม ง่ามันบ่ลงครับผมปูนบ่ออกเบิดเนาะโอ้สุดยอดอยู่ ปูยางงามเลยครับผมนี่ ฝากเป็นกำลังใจเลยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมจะไปหาอย่างเนาะคลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวนึกเมนูก่อน